ชาวบ้านนะครับนี่นะครับ
โอ้ สวยครับเนี่ยของน้าต้นครับ ส่วนของน้าเด่นวันนี้ได้ไซโบ้ไปครับสวยเลยครับของน้าเด่น ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ ดูครับน้าต้น ตีลงไปไม้ที่สองยังไม่ได้ลงเลยนะครับกินคามือเลยไม้เนี่ย เมื่อกี้ น้าต้นแกเก็บขึ้นแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ วัดไม่ทันนะครับ เบ็ดแก้วลงเมื่อกี้ มาอีกแล้วตัวที่สองครับผม โอ้ตัวนี้ตัวงามเลยเนาะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้าแทน Fishing อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้พามาตกปลานะครับที่หมายคลองจระเข้นะครับเป็นคลองข้างวัดจระเข้ใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคาะสนิมกันสักหน่อยนะครับห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้มาตกปลาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูนะครับว่าจะมีตัว ใหญ่ๆนะครับเข้ามาให้ได้รับชมหรือเปล่านะครับส่วนข้างหลังก็จะมีน้าต้นนะครับนั่งตกเป็นเพื่อนข้างๆนะครับ ผมก็เพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการผสมเหยื่อก่อนเลยนะครับ มาดูเหยื่อที่จะใช้วันนี้นะครับ อันนี้เป็นลำ เอามาจากบ้านนะครับลำข้าวหอมมะลินะครับ สีมาใหม่จากโรงสีเลยนะครับไปเอามาจากบ้าน แล้วก็จะผสม เหยื่อนะครับที่หมักไว้ตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับใช้ไม่หมด อันนี้แบ่งใช้นะครับหมักไว้แบ่งใช้ไม่ได้ผสมน้ำนะ ถ้าผสมน้ำนี่ลาขึ้นเลยนะครับ นี่ก็จะแบ่งใช้อีกนะครับ น่าจะตกไม่หมดหรอก เนี่ยแบ่งใช้แค่นี้พอนะครับ วันนี้ มีเวลาไม่นานครับเพิ่งเลิกงานมานะครับ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ไปตกได้เลยครับผม ครับวันนี้ก็เรามาถึงนะครับที่หมายก็ จะ 10 โมงแล้วนะครับ ดูนาฬิกาแวบๆตอนขนของลงมานะครับ9 โมงกว่าแล้วนะครับ 9:40 แล้วนะครับ ก็ลองดูครับ 10 โมง ว่าจะตกถึงประมาณบ่าย 2นะครับลองดูวันนี้นะครับ จะมีตัวให้นะได้รับชมหรือเปล่านะครับไปติดตามรับชมผลงานได้เลยครับผม ดูครับนะต้น ตีลงไปไม้ที่สองยังไม่ได้ลงเลยนะครับกินคามือเลยไม้เนี่ย เมื่อกี้ น้าต้นแกเก็บขึ้นแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ วัดไม่ทันนะครับ เบ็ดแก้วลงเมื่อกี้ มาอีกแล้วตัวที่สองครับผม โอ้ตัวนี้ตัวงามเลยเนาะ
ครับผม
โอ้มาแล้วครับตัวสวย มาแล้ว ตัวแรกตะเพียนน้อย ใสสวยครับ นี่ครับเก็บไว้ก่อนครับ
มาแล้ว น้ำบกหมดแล้ว
ลงอีกเลยครับจาก3ขั้น ลงโพโลมันซะก่อน
ผมมีเนี่ยก่อน
แมน <laughs> ถมเหยื่อซะก่อน
พอแล้วสองหลัง สองหลังอยู่สูงขึ้นมาได้แล้ว โอ้ขอตัวลงวะ ตายแล้ว
อึ๊บ อยู่บ่ตัวนี้อยู่
อยู่ธรรมดาอะไร มีการเปลี่ยนเมีย นายไก่ก็จะไม่ได้ลงดู เพิ่นแล้ว เอาอีกแล้ว
คือดึงแห้งแท้
ดูปะ โอ้ใส่งามใส่งาม
ดึงแห้งเลยว่ะ ตกใจเบิด กำลังสิว่ามื้อนี้ได้พี่แล้วว่า วัดสู่กันทั้งพี่แล้วว่ะ ตัวที่สองครับ ใสสวยครับ
จะไป ใจเย็นเราก็จะล่มเดี๋ยวคือซับก่อนซับก่อนใช่ปะ ว่าเดี๋ยวนี่ว่าเดี๋ยวนี่โอ้
มาแล้วครับโอ้น้าต้น คุณนะ
โอ้หลุดไปเอง
โอ้ดีตักท่านคุณนะโอ้ตะเพียนไซสวยว่าสัน
ตะเพียนใช้สวยครับ
ส่งผลงาน วันนี้วัดกระจายแน่นอนครับผม
นี่เต็มมือ้
โอ ยต่อ
ไอ้สิ
เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ไม่มีตอแล้วมีแต่ขยะ มีแต่ขยะไม่มีตอ
นั่นบอก
แล้ว เดี๋ยวผม
ก็ต่อกับปูนได้นี่
มีแต่ไม่มีปูน
ก็มีบ่
มี
งานไปเลยวะ
กับลง
นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ย
โอ้
ตกขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ วันนั้นผมมาเมื่อวันอาทิตย์ใช่ป่ะ ปลานิลตัวเท่าฝ่ามือเนี่ย
มันลอยชนหรือ
หมดกันแทบจมอ่ะ โอ้โห
กินแรงไป
แล้วปนินโบ้บ้างไหมเข้าไหม ไม่เข้า แม่ แม่ ดูแล้วตะเพียนอ่ะ
ดูนะต้นพึ่งโยนลงไปนะครับพึ่งโยนลงไป
แม่ หมดแล้วเดี๋ยวตายผม เงียบจังมันต้องมีปลาใช่ไหม มาแล้วยี่สกอ่ะ
เอาละเอาละ เบ็ดอีกคันหนึ่งยังไม่ได้ผูกลงเลย สายหน้าขาด <laughs> โอ้ยตัวงามเลยครับนี่
ดีครับ
โอ้ เท่าฝ่ามือเลยนะเนี่ย เอาละครับนายวินัยฝั่งนู้น เอาละครับนายวินัยเอาละ
ของใหญ่อ่ะ
โอ้น่าจะของใหญ่นะเนี่ย ไม่ขึ้นน้ำเลยอ่ะ
ปากกาปากกา เอาไปตักไปตักที่ตัก้
โอ ย
นะที่จะไปตักดิเนี่ยกับน้องเนี่ยไปตักยังไงเอ้าเอากาดำเหรอเป็นงั้นอ่ะ ยังตายเลยอาการเป็นไง
ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ จะบ่าย 2แล้วนะครับ บ่ายโมง 50กว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องกลับไปนอนแล้วนะครับมีเข้างานตอนเย็นนะครับเย็นนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกันได้เลยนะครับวันนี้มีแค่2แต้มนะครับปลาตะเพียน เดี๋ยวไปรับชมได้เลยครับ มาครับดูผลงานวันนี้ครับ3ตัวครับปลาตะเพียน ได้ปลาตะเพียนเล็ก3ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานน้าๆกันมั่งขออนุญาตน้าแกดูผลงานหน่อยเอ้า เอาแล้วครับ
มาเลยครับ
น้าต้น โอ้โหติด
จะได้
วันนี้นะยกให้น้าต้นเป็นพระเอกเลยครับวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ตกน่าจะมาไม่ได้ปวดแขนนะครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับน้าเด่น
หลุดไปแล้วมาติดตรงนี้อีก อะไรครับสะพานขึ้นมา
โอ้ ของน้าเด่นกับน้าต้นปลา
ชาวบ้านนะครับนี่นะครับ
โอ้ สวยครับเนี่ยของน้าต้นครับ ส่วนของน้าเด่นวันนี้ได้ไซโบ้ไปครับสวยเลยครับของน้าเด่น ปาดครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตนะครับปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคำพูดคำจาใดนะครับที่ได้กล่าวออกไปนะครับหรือมีน้าๆที่ได้พูด เข้าไปในคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่สุภาพนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ